สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดาวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โท Tarot วิ่ง วิ่งให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มาดูพลังงานกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่ถึงคิวของชาวราศีมังกรลัคนามังกรดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรแล้วเย้ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงที่เป็นเดือนเมษายน forecast overall ภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ เนื่องจากเป็นพลังงานโดยรวม ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นข้อคิด หรืออะไรบางอย่างที่สามารถนำไปปรับใช้หรือ adapt กับชีวิตประจำวันของคุณได้นะคะ โอเค มาดูกัน แล้วก็ใครเป็นคนที่มีราศีอยู่ในราศีมังกรด้วย ขอให้ชาวมังกรตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเอ่อคนที่มีราศีหรือดาวจันทร์หรือดาวศุกร์หรือเป็นลัคนาดูคลิปนี้ได้แล้วก็สวัสดีชาวสองด้วยนะคะ สวัสดีชาวสองทุกท่านด้วย ขอให้ชาวมังกรทุกคนรักษาสุขภาพให้ดี ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ช่วงแบบนี้ระวังเอ่อโควิด ระวังไวรัสโรคระบาดอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มาดูกันพลังงานสวยมาก พลังงานสวยมากๆมังกรจ๋า มาดูกันนะคะ ในไพ่ chemistry ค่ะ พลังงานตรงนี้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นอะไรที่เคมีมากมาย รู้สึกอะไรบางอย่างที่เอาง่ายๆเลยนะ ใครตรงเนี้ย หากคุณมีความรักกับใคร หรือเป็นคู่กับใครอยู่ หรือว่ามีพลังงานของใครที่อยู่ในใจคุณในการดูคลิปเนี้ย มันมีพลังงานบางอย่างที่เป็นพลังงานของเคมีที่มากมายต่อกัน เป็นพลังงานที่มาบอกว่า there is strong magnetic attraction here มันมีความที่แบบคุณและเขามีเคมีต่อกันอะไรมากมายยังไงก็ไม่รู้ มากมายล้นเหลือไอ้ตรงนี้นะคะอ้ายเขินจังเลย อ่านไพ่ไปแล้วก็เขินไปเอง ราศีตัวเอง และอันนี้เขินกว่า <laughs> โอ๊ยตายแล้ว และอันนี้เขินกว่า นอกจากจะเคมีที่มากมายและเข้ากันได้แบบที่เหมือนแม่เหล็กดึงดูดต่อกันมากมาย ก็ยังเป็นไพ่นี้กรีดให้กับมังกรค่ะ กรีดให้กับมังกร มือสั่น มือสั่น <laughs> มือสั่นเลย This is the romance of a lifetime True love <laughs> ทุกคนคะมังกร หากใครที่มีคู่หรือหากใครที่มีใครที่อยู่ในใจของคุณ แล้วรู้สึกว่ามัน intense มากๆ เคมีมันมากมาย หรืออะไรบางอย่างที่มันมากมายที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสื่อของคุณเซนส์ของคุณบอกว่าแบบคนนี้แหละ คุณกับเขามีพลังของการเป็น true love กันได้นะคะ ถ้ายิ่งใครที่เป็นคู่กันหรือคบกันอยู่ มีพลังงานของการเป็น true love <laughs> ที่มีเคมีกันอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะมีการที่ว่ามี true love ที่เป็นคนที่แบบมีพลังงานของความที่มีเคมีมากมายเข้ามาได้ในอนาคต นะคะ พลังงานสวยจังเลยอะทีนี้ไพ่มี healing family issue ค่ะ สถานการณ์ของความรักบางท่านอาจจะมีในเรื่องอะไรบางอย่างที่ว่าถ้าคุณเป็นครอบครัวกันมันอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณจะต้องมีการใส่ใจ การ take care การที่เหมือนคล้ายๆว่ามี issue บางอย่าง หรือมีเรื่องราวบางอย่างในครอบครัวที่จะต้องให้ช่วยกัน support หรือว่าช่วยกันแก้ไข หรือเยียวยากัน Your love life benefit as you forgive your parents และใครจะบอกว่าตรงนี้นะคะสถานการณ์ของชาวมังกรบางท่านหากความรักความสัมพันธ์ของคุณเจอประเด็น เจอปัญหา เจอ toxic energy ลองหันกลับไปมองบุพการี คนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คนรักหรืออะไรก็อ่ะคนที่รักคุณในบ้านหรือครอบครัวหรืออะไรก็ตามแต่ ไป healing ไปให้อภัย ไปให้ความรัก ไป take care ไป treat กัน พลังงานของสิ่งเหล่านี้จะทำให้ความรักที่เป็นความรักของคู่รักของคุณ กลับมาเติบโตไปในทางที่สวยงามได้ ต้องรักพลังงานของคนที่รักคุณก่อน ความหมายของไข่คือ รักพลังงานของคนที่เขารักคุณที่เป็นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผู้ที่มีบุญคุณ เป็นผู้ที่เลี้ยงดูอุปการะหรืออะไรก็ตามแต่พลังงานที่เป็นครอบครัวนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็สำหรับบางท่านตรงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ว่าเขาเรียกว่าสถานการณ์ของความรักบางคน ตัวคุณเองหรืออาจจะเป็นตัวของคนที่คบคุณคบอยู่หรือดีลอยู่อะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องราวของ Family บางอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องและเป็น issue อะไรบางอย่างที่มันมา concern หรือกระทบ หรือมีผลอะไรบางอย่างกับความรักอะไรแบบนี้ได้เช่นเดียวกันสำหรับบางท่าน ทีนี้ตรงนี้นะคะ โอ้ว้าวโอ้โอ้ว้าว energy สวยมาก พลังงานตรงนี้มี unrequited love ใครบางคนตรงนี้อาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่ความรักมันมีช่วงเวลาของอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์มาก่อนในอดีต ไม่สามารถ keep relationship แต่มันจะเป็นช่วงระยะชั่วคราวเท่านั้นสั้นๆ ไม่ได้นาน ไพ่แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่สั้นไม่ได้นาน เพราะว่าใต้ไพ่มี religious factor สำหรับมังกรตรงนี้บางท่านเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา ฝรั่ง เกาหลี อะไรก็ได้ค่ะ ชาติไหนก็ได้นะคะ เขินจังเลย มีไพ่พวก getting to know each other heart to heart conversation เป็นอะไรบางอย่างที่เดี๋ยวมาบอกว่า energy มาในแนวทางใด เพราะไพ่สวยมาก แค่ขึ้นพลังงานแบบนี้ก็สวยแล้ว แค่มี True Love ทุกอย่างก็สวยงามไปหมดแล้วนะคะสำหรับในคลิปที่เป็นพลังงานบวกแบบนี้ ทีนี้มาดูกันไพ่ของคุณนะคะ มีไพ่ใหญ่ Major Arcana ขึ้นมา หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ไพ่ตรงกลางมาเลยจ้ะ เป็น energy ที่แบบ นอกจากจะได้ True Love ที่มี chemistry แล้ว มังกรก็ยังได้ไพ่ใบนี้ค่ะ Wheel of Fortune นี่คือจะบอกเลยว่าเป็น meaning ของไพ่ที่หมายถึงว่า ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว ความรักที่เป็นพลังงานในสิ่งที่ดี หรือ lucky เขาเรียกว่า lucky in love หรือ lucky อะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานของความรัก มันกำลังจะหมุนเข้ามา ถ้าใครที่หมุนเข้ามาแล้วขอแสดงความยินดีด้วย แต่ถ้าใครที่กำลังหมุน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  แล้วก็รอการหมุนอะไรบางอย่างอยู่ที่เป็นความลงตัวในชีวิตรัก มันกำลังไปในสู่จุดที่ดีขึ้น และบางท่านตรงนี้อาจจะดิวบางท่านตรงนี้อาจจะดิวกับคนที่เป็นราศีสิงห์หรือราศีพฤษภได้เช่นเดียวกันสำหรับบางท่านตรงนี้ที่เป็นมังกรนะคะ และบอกเลยว่าไพ่แบบนี้มันคือ unfinished business กับ true love ของใครบางคนตรงนี้ ที่มีพลังงานนี้ค่ะ การกลับมาของอะไรบางอย่าง มังกรตรงนี้มีใครกลับมาในชีวิตคุณได้ รวมถึงไข่ด้วย เพราะว่าไพ่นี้หมายถึงรักเก่าค่ะ ไพ่แบบนี้หมายถึงรักเก่าหรืออะไรบางอย่างที่ยังไม่จบกัน ยังไม่ขาดกัน ยังมีอะไรบางอย่างที่เป็นสายใยหรืออะไรบางอย่างที่เป็นเยื่อใยหรืออะไรบางอย่างที่แบบว่าพรหมลิขิตหรือบางอย่างที่นำพาชักกลับมาให้มาหากัน แล้วมีเคมีที่มากมายอยู่ตรงนี้ เพราะว่าโซ่พันธนาการทั้งคู่ไว้ อยู่ตรงนี้ และพลังงานตรงนี้นะคะ หมายถึง ใครจะบอกว่าไพ่ใบนี้หมายถึงตัวคุณด้วยนะคะ คุณได้ไพ่ตัวเองค่ะมังกร ในรอบคลิปนี้นะคะ มังกรได้ไพ่ตัวเองด้วยเป็นพลังงานของความเป็นตัวเองนะคะแล้วก็พลังงานแบบนี้มังกรอาจจะดีลกับมังกรด้วยกันเองก็ได้สำหรับบางท่าน และนี่หมายถึงรักเก่ารักแบบที่มีเคมี passion อยู่มากมายตรงนี้หรือหมายถึง เซ็กส์นั่นเอง สำหรับบางท่านมีเรื่องแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้ตรงนี้นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่อย่างที่บอก นอกจากจะมีไพ่ Devil มีไพ่ Wheel of Fortune หรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้ ยังจะได้ไพ่หกถ้วยด้วยค่ะคุณมี True Love คุณยังไม่พอ คุณยังมีไพ่พลังงานที่เป็นลักษณะของ past life หรืออะไรบางอย่างที่เก่าๆกลับมาด้วยเช่นเดียวกัน มังกรไม่ธรรมดา หกถ้วยรักอะไรบางที่เป็นรักต่างวัยก็ได้ ที่คุณกับเขาวัยต่างกัน หรือเป็นรักที่เป็นรักเก่ากลับมา หรือเป็นรักวัยเด็กสำหรับบางท่านตรงนี้ที่ดูคลิปนี้ มันมีพลังของความคิดถึงอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้นะคะสถานการณ์บางบางท่านคือมันคือการที่ว่ามันมีความคิดถึงในคนรักมากๆเลย พลังงานมังกรตรงนี้เป็นความคิดถึงที่คิดถึงคนรักที่อยู่ในใจของการดูคลิปนี้ คนที่อยู่ในใจของคุณในระหว่างที่คุณดูคลิปนี้ มันมีความคิดถึงระหว่างการอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับบางท่านตรงนี้มีบางอย่างที่เป็นในเรื่องของบางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องของการ support ช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็นการ support อะไรบางอย่างที่ เอ่อเขาเรียกว่า support ช่วยเหลือในเรื่องกำลังใจหรือ support อะไรก็ตามแต่ แล้วก็บางบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการ support ในเรื่องของเงิน หรือกำลังทรัพย์หรืออะไรก็ตามแต่ที่ support อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็บางท่านตรงนี้เป็นความคิดถึงกัน เพราะว่าไพ่แบบนี้ก็เป็นไปเป็นไพ่ของความคิดถึงด้วย แล้วก็ไพ่ตรงนี้มันมีสถานการณ์ของความรักที่บางท่านถ้ามีประเด็นหรือมี issue มันคือการหยุดชั่วคราวหรือพัก เบรกสักครู่ แล้วเดี๋ยวมาเจอพลังงานของความรักอะไรบางอย่างที่สตาร์ทอีกครั้งหนึ่งหรือเริ่มอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า The Fool ค่ะ The Fool เป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของ new beginning ไพ่ใบไพ่ใบนี้หมายถึงหมายเลขศูนย์เป็นการ new beginning อะไรบางอย่าง และที่สำคัญไพ่ใบไพ่ใบนี้ The Fool หมายถึงการเดินทาง ไพ่ใบนี้หมายถึงการลันลาท่องเที่ยวหรือไปในต่างถิ่นต่างแดน หรือการเดินทางและพบรัก หรือการเดินทางเพื่อไปหารัก หรือการเดินทางเพื่อมาหาคุณที่เป็นที่รักอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะ energy สวยมากมังกร <laughs> ทีนี้นะคะสำหรับมังกรบางท่าน นอกจากจะมีการเริ่มต้นหรือว่ามีการเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทาง หรือว่ารอคอยการเดินทาง ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นคุณเดินทางไปหาเขาเขาเดินทางมาหาคุณหรืออะไรก็ตามแต่ ตรงนี้มันเป็นพลังงานของการที่ใครบางคนตรงนี้นอกจากจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นเออมังกร หรือว่าเป็นตัวแทนของธาตุดินที่เป็นกันย์พฤษภมังกรแล้ว ยังจะมีที่เป็นตัวแทนของธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยสำหรับบางท่านตรงนี้อาจจะดีกว่ากรกฎพิจิกมีนก็ได้ที่เป็นมังกรตรงนี้ แล้วก็สำหรับบางท่านตรงนี้ดิวกับคนที่เป็นตัวแทนธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนู แล้วก็อย่างที่ใครบอก Wheel Fortune เนี่ยมีไพ่พลังงานบางอย่างที่ตรงนี้มันมีไพ่พลังงานแฝงที่เป็นไพ่พลังงานของ ราศีสิงห์หรือราศีพฤษภได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับตรงนี้บางท่าน นะคะ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกคือมีพลังงานของการที่ว่านี่คือตัวแทนอะไรบางอย่างที่เป็นธาตุน้ำธาตุไฟ แต่ตรงนี้มันเป็นไพ่มินิของการที่ใครจะบอกงี้ ความรักตรงนี้มังกรอ่ะมันมีพลังงานตรงนี้ใน energy นี้ที่แฝงถึงพลังงานที่มีในเรื่องของมีทั้งความรัก และเคมีและ passion และความเสน่หา มีทั้งความรักและมีทั้งความเซ็กซี่หรือว่า sexual อะไรบางอย่างตรงนี้แฝงอยู่ใน energy ของคลิปนี้นะคะ สวยจังเลย ทีนี้มันมีไพ่ตรงนี้ด้วยหกดาบมันเป็นการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลอีกเช่นเดียวกันนอกจากจะมี The Fool แล้ว เป็นการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรือว่าอีกนัยหนึ่งก็คือใครบางคนตรงนี้สถานการณ์ในความรักถ้ามีอะไรแบบที่ไม่ดี หรือ issue หรือว่าอะไรก็ตามแต่ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะผ่านไปได้แล้วก็คุณจะไปสู่จุดในในพลังงานของความรักที่ดีขึ้น เขาเรียกว่าฟื้นฟู move on move forward หรือว่าพลังงานของความรักอะไรก็ตามอย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าใครบางคนตรงนี้ที่มีอะไรบางอย่างที่เก่าอ่ามีอะไรบางอย่างที่กลับมาหรืออะไรเก่าๆกลับมามันคือการที่เรา move ไปข้างหน้าที่ไปในทางที่ดีไปในสู่ direction ที่ดีขึ้น ทีนี้ไพ่ตรงนี้นะคะมันมีพลังงานบางอย่างที่เป็นในเรื่องของ สามไม้เท้าด้วยเป็นการรอคอย long distance หรือหรือความรักที่เป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นเกี่ยวข้องกับคนไกล หรือเป็นการที่ใครบางคนตรงนี้รอคอยความรัก ที่เป็นรอคอยการพบเจอ หรือว่ารอคอยบางอย่างที่มีการเดินทางอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้เจอกัน อยู่ตรงนี้สำหรับมังกรตรงนี้บางท่านแล้วก็ตรงนี้นะคะได้ไพ่นี้ด้วย High Priestess ใครต้องบอกว่าพลังงานในตรงนี้ที่ใครเห็นนะมันเป็นไพ่ที่ว่าพลังงานมังกรตรงนี้นะคะมีพลังงานเกี่ยวข้องกับความรักที่เป็นวัยต่างกันด้วย แล้วก็พลังงานตรงนี้นะ ใครจะบอกงี้ คุณจะต้องเชื่อ sense และสัญชาตญาณของตัวเองมากๆค่ะ คุณจะต้องเชื่อจิตวิญญาณและ connection บางอย่างที่มันบ่งบอกอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าอย่างเช่นถ้าคุณรู้สึก intense กับใครมากๆ สัญชาตญาณหรือ sense หรือจิตวิญญาณของคุณบอกบอกว่าคุณกับคนคนนี้นู่นนี่นั่น ขอให้คุณเชื่อ sense ของคุณไว้นะคะ ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ขอให้เชื่อไว้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ได้ เชื่อไว้ฟังเสียงหัวใจและฟัง sense สัญชาตญาณของตัวเองให้มาก ทีนี้ตรงนี้มาดูไพ่เพิ่มเติมกันที่เปิดให้ และดูนะว่ามังกรได้ไพ่ซ้ำและเป็นไพ่นี้ที่เป็นไพ่ที่ดีด้วย ขอพูดไพ่ใบอื่นก่อนเนาะเก้าดาบค่ะ ใครบางคนตรงนี้สถานการณ์บางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณมีเรื่องอะไรบางอย่างให้กังวล ให้คิดถึง ให้มีความอะไรบางอย่างที่ว่าเหมือนแบบ มีเรื่องพลังงานของความรัก มีเรื่องพลังงานของความคิดถึง มีเรื่องพลังงานอะไรปัจจัยอะไรอย่างบางอย่างที่เกี่ยวกับคนรักของคุณหรือเกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับเขา เกี่ยวกับเรา คืออะไรบางอย่างที่ทำให้แบบว่าคิดมากกังวล และด้วยความที่เป็นมังกรบางครั้งก็จะมีความแบบว่า คิดเยอะเหมือนกัน ก็ค่อนข้างที่จะคิดเยอะเหมือนกัน เพราะไข่เป็นมังกรไข่ก็พอจะเข้าใจอยู่ คิดเยอะอะไรอย่างงี้บ้างนะคะ ก็อะไรถ้าคิดเยอะหรือเครียดมากก็ปล่อยวางมันลงบ้างนะคะ นิดนึงนะ ชิลๆกับมันบ้างในบางครั้ง แล้วก็ตรงนี้นะคะ เกี่ยวดูสิได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า มันเป็นเคมี passion อะไรอยู่ตรงนี้ที่เริ่มต้น แล้วก็อย่างหนึ่งคือตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นวัยเด็กกว่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นวัยเด็กกว่าได้สำหรับบางท่านบาง energy ตรงนี้ที่เป็นมังกร ถ้าคุณเป็นมังกรที่เป็นสาวที่ว่าอายุแบบ สามสิบ ขึ้น ยี่สิบเก้า สามสิบ up ขึ้น สามสิบสอง สามสิบห้า up ขึ้น อะไรก็ตามแต่ตรงนี้อาจจะดีลกับคนที่เป็นวัยเด็กกว่าก็ได้นะคะ ชอบกินเด็กอะไรแบบนี้หรือเปล่า ชอบคบเด็กอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเอาง่ายๆ มันสลับกันได้ คุณอาจจะเป็นคนที่วัยเด็กกว่าเขามากๆก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่วัยแบบโตกว่าเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกคุณได้ไพ่ซ้ำ สวยมาก Wheel of Fortune ค่ะมังกร ความรักบอกเลย โชคเข้าข้างคุณแล้วค่ะ นี่คือไพ่ของจังหวะที่เป็นโชคเข้าข้างคุณแล้วค่ะ ใช้คำว่าโชคเข้าข้างคุณเลย ใครจะต้องบอกว่าถ้าไพ่นี้ถามในเรื่องของลักษณะของ general reading ที่เป็นเรื่องทั่วไปการงานการเงิน โชคลาภ ได้เบิ้ลแบบนี้นี่คือจังหวะของโชค luck good luck You are lucky นะคะ lucky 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 นะคะ ทีนี้ตรงนี้ในกองไพ่นี้ก็ <laughs> ยังจะมีไพ่เด็กถือถ้วยอีก เป็นความรักความรู้สึกความเสน่หาอยู่ตรงนี้ และเกี่ยวกับวัยเด็กกว่าได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ในไพ่มาดูกัน มันมีพลังงานบางอย่างที่เป็นไพ่นี้ค่ะ Angel Answer มาให้ไพ่นี้ Recovery การปรับตัว การฟื้นฟู การฟื้นตัว การฟื้นสภาพจิตใจ การฟื้นคืน และไพ่ใบนี้มันเป็นการที่เหมือนคล้ายๆ เป็นการฟื้นคืนของพลังงานอะไรบางอย่าง เช่น ไพ่ของคุณมีอะไรบางอย่างที่หมุนกลับ มีอะไรบางอย่างที่เก่าๆกลับมา มีอะไรบางอย่างที่เป็นอะไรบางอย่างที่ว่าเป็น past แฝงอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็นอะไรบางอย่างที่ฟื้นฟูกลับมา พลังงานสวยมาก พลังงานสวยมากมังกร เป็นการฟื้นฟูอะไรบางอย่างเก่าๆกลับมาได้ หรือเป็นช่วงเวลาของการฟื้นตัวหรือเซตตัวอะไรบางอย่างที่ดีขึ้น ขอเพียงแค่คุณ <laughs> If you believe นะคะ If you believe ขอแค่เพียงเพียงคุณเชื่อมั่นศรัทธาในความรักค่ะ พลังงานตรงนี้เป็นสิ่งดีๆ มากๆ และเป็น luck lucky luck luck นะคะ รออยู่ ทีนี้ไพ่แบบหืม Lover Oracle มาบอกแบบนี้ด้วย ใครชอบไพ่ใบนี้มากเลยนะ บอกว่า look deep within your heart and you will feel my love my love for you is as deep as the ocean. My God My God <laughs> พลังงานความรักคือแบบ ขอให้รู้ไว้เลยว่า ลึกๆภายในจิตใจ ความรู้สึกของคนคนนั้น เขามีให้คุณแบบลึกซึ้งมาก My love for you is as deep as the ocean. ความรู้สึกพลังงานของความรักที่เขามีให้กับคุณนั้น มันลึกลึกลึกนะคะ ลึกลึกลึกมันมีอยู่มากมาย มันมีอยู่แบบที่ว่าเขาเรียกว่าบางคนตรงเนี้ย ถ้าเป็นคู่กันเนี่ย จริง ๆ แล้วมีพลังงานของความรักที่แบบว่า รักอะนะ อ่านอ่านไปแล้วก็เขินไปเองด้วยนะคะ <laughs> อ่านไปแล้วก็เขินเอง ไพ่ในกองไพ่มีแบบพลังงานสวยมาก embrace ค่ะ Through each other through each other you find the missing piece เนี่ย พลังงานของคุณและเขาเป็นการที่ว่าเหมือนคล้ายๆว่าคุณหาส่วนที่ขาดหาย จนเจอเขาเรียกว่ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของกันและกัน เป็นพลังงานของการที่ว่ามันหากันจนเจออยู่ตรงนี้ แล้วดู romance Cupid's arrow strike playfulness Laughter is the best therapy มันคือการที่ว่าแบบเป็นช่วงเวลาที่มีความโรแมนติก ช่วงเวลาที่ลันลาร่าเริงสดใส และเป็นความรักอะไรบางอย่างที่มีให้กันอยู่ตรงนี้ ที่เป็นส่วนที่เติมเต็มกัน เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเราเป็นอะไรแบบที่เป็นจิ๊กซอว์ที่ลงตัวของกันและกันอยู่ตรงนี้ในความรักความสัมพันธ์ ว้าว amazing energy สวยมากๆค่ะชาวมังกร ขอให้รับพลังงานบวกไป ไข่บอกเลยว่านี่คือ story นี่คือ story ที่ว่าเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานที่แบบว่า เอาง่ายๆ คือแค่ไพ่ขึ้นมามีพลังงานพวก True Love แบบนี้นี่ก็สวยมากแล้วนะคะ ขอให้รับพลังงานบวกไปเลยอะไรก็ตามแต่ตรงนี้ ขอให้มีการฟื้นฟูอะไรบางอย่าง มันเป็นไพ่ recovery ใครก็ตามตรงนี้ถ้าเป็นมังกรและเจอสถานการณ์ของความรักอะไรบางอย่างที่ unrequited love keep relationship ต่อไม่ได้ หรือเป็นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้ว หรือเจออยู่หรืออะไรก็ตามแต่มันคือช่วงเวลาของการฟื้นตัวค่ะ แล้วถ้าคุณเชื่อสิ่งที่คุณเชื่อมันจะนำพาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นจริงมาได้เสมอ เพราะคุณมีพลังงานของ True Love อยู่ตรงนี้นะคะชาวมังกร ใครเป็นมังกรด้วยใครมี True Love ค่ะ <laughs> มี True Love ให้กับทุกคนนะคะนำพลังงานบวกมาให้ โอเค ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ กดอะไรก็ได้ให้กับไข่นะคะ ให้รู้ว่าทุกคนยังอยู่ตรงนี้กับไข่เสมอ อย่าทิ้งกันไปไหนนะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมานำนำพลังงานบวกให้กับทุกคนอีกนะคะ มังกรรักมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ